โอเค ตอนนี้ครับมารับน้องปายนะครับ เพื่อที่จะไปตีกอล์ฟที่ แหลมฉบังนะครับ เราจะ surprise น้องปายเนี่ยหลุมที่ 18 แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่งตัวเป็นผีด้วย เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าจะเป็นไง กำลังมากำลังมา มาแล้ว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  ไปเล่น ลองกล้องดูเฉยๆ ไป กำลังไปไหนครับคุณปาย
ไป ไปไหนวะ
ไปแหลมฉบัง
เออไป
ตีกอล์ฟแหลมฉบังที่ชลบุรี
ที่เขาเป็นธีมที่แบบว่า ตีกอล์ฟแล้วก็เป็นธีมแบบผีต้องแต่งผีแล้วใช่
ตอนนี้คือปายก็เลยไม่แต่งหน้า ก็เลยกลายเป็นผีไม่แต่งหน้าไม่ต้องแต่งหน้าก็กลายเป็นผีแล้ว
อ้าว บ้า เป็นผีอะไรสวยขนาดนี้
ผีอะไรสวยขนาด
ลูกอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามกอล์ฟแหลมฉบัง ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่คลับเฮาส์แหลมฉบังนะครับ
ไม่รู้จะยังไงครับเนี่ย ฝนตกหนักมาก
ติด ฝนอยู่
พร้อมหมดแล้ว
ติดฝนอยู่ ทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว
เจ้าตัวมาเจ้าตัวมานะครับเจ้าตัวมานะครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อน
โปรเชียงครับพูดอะไรหน่อยครับวิดีโอครับ
ครับ อะไรดีครับ
วันฮาโลวีนค่ะ
สงกรานต์ฮาโลวีน อยู่ที่สนามกอล์ฟแหลมฉบัง ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
โอเคครับวันนี้มาทำอะไรกันครับ
มาเต้นค่ะ
วันนี้เหรอคะเรา มันเป็นวันพิเศษมากค่ะ เพราะมันเป็นวันฮาโลวีน คู่กับวันลอยกระทง
และก็ เราก็เลยมา
มาตีกอล์ฟ
ฉลองฮาโลวีนและลอยกระทง
งง วันลอยกระทง เออ
มาตีมผี
มาตีกอล์ฟ
พี่มดอะถ่ายอะไปตีไม่โดนไอ
ไม่เป็นไรถ้าไม่โดนมันก็อยู่ไปชั่วลูกชั่วหลานแค่นั้นเอง
เฮ้ย จะได้เนี่ย
นะ
เขียนนิดนึงนะ
มุมนี้เหรอ
ได้
เฮ้ยมุมนี้ได้อยู่
ต้องสองฝั่ง
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ต้องฝั่งไหน
มุมนี้ก็ได้มุมนี้ก็สวยอยู่ background สวยดี
อย่างเงี้ย
เออ
ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ไม้พี่ยุ่น
ไม้ใหม่เลยนะเพิ่งมาเมื่อวาน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
จะถ่ายอยู่
ถ่ายวิดีโอก่อน
เราสวยอยู่แล้วไม่ต้อง
แป๊บหนึ่งสิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสิ ฮะ โอ้แก
เฮ้ยทำไมมันมีน้อยจังวะซื้อไปเยอะกว่านี้
เอามา พัดให้ลงนะ ต้องลงนะ
ไม่ลงเลี้ยง
เออ ต้องลงนะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไหม
ใกล้ใกล้ใกล้
อ่ะให้ขยับเข้ามาใกล้อีกนิดนึง
โอ้
ไม่เชีย
เร็ว <laughs> มาเก็บมันเร็ว เร็ว
ไปนู่นเลย
<laughs> เร็วเร็วดิพัดดีดีดิเอาให้ลง อีกนิดนึง เอาพัดเก็บเลยเร็ว <laughs> อัดเร็วอัดก่อน เร็ว <laughs> มาพัดดิ เอ้ยเอาให้ลงเร็ว เร็ว <laughs> กลับมาได้ลงสิ เออไม่ลงไม่ได้นะ
เอา ถือ วาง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 
หน้าสวยด้วยวันนี้
วันนี้มาในธีมอะไรคะ
วันนี้มาธีมฮาโลวีน
ดูนี่กันดูนี่กัน
กล้อง
อันนี้อ่ะ
ถือสิไม้อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากโอ้โหคนเยอะ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้าง กันในวันที่ลำบากแล้วก็ ขอบคุณ ที่แบบไม่ไปไหน แล้วก็ ไม่ว่าเราจะลำบากยังไงก็มีปายอยู่ข้างๆก็รักปาย อยากอยู่กับปายไปนานๆจะอยู่ไปจนแก่ แต่งงานกันแล้วนะ
ทำให้รักใครไม่ได้อีกเลย วินาทีที่เธอ
Say yes say no แต่เขาใส่ไปแล้ว
เฮ้ยใครยังไม่ได้บิดวะ มีอีกปะเนี่ย
ไม่รู้ทำไงต่อเลย
กอดเลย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 
คัดไม่ลงนาที รักนะ
เราจะจบกันท่าไหนดีคะ ขอท่าจบสวยๆได้ไหมคะ
ไปก่อนนะครับ
เอามือชูแหวนหน่อยชูมือชูแหวนหน่อยมือชูแหวนหน่อยโอเคครับ
เอ้ย
ถ่าย
น้ำตาไหลเลยอ่ะ
เย้
รักที่โลกนี้ยังมีชื่อเธอ ได้โปรดให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ได้ไหม เธอจะเป็นคนที่ฉันยกใจ เก็บไว้ เก็บไว้เธอผู้ เดียว